กัศสบายดีและสวัสดีเด้อผมเนี่ยพี่น้องมดตัวกูทุกคนเมือนี้กับสบู่สิลงไปขับรถไทยลงไปเอาเข่าเดี๋ยวสิลองเบิรงสิครับเป็นอยู่บ่มาสิตดสิติดจักก่อนวันนี้เอาเอาเอามาจับกล้องให้แน่ี่สิติดรถไทยลงไปเอาเข่าแล้ววันนี้ สองใส่รถมันหนาวพีดมาได้ลองอีกี<ะ> ครับรถมาหอดไฮน่าแล้วก็ลงมาค้นเข่าขนอยู่พุ่นขนอยู่ไกลๆพุ่นขนแล้วก็มาเอามาร่วมกันไว้ร่วมกันไว้นี่แล้วก็สิเก็บขึ้นรถไทยเมื่อกลัออกมาไว้นกองโมูไม่หันตัวนั้นตัวใหญ่น่ะโฮเข่าที่ไม่หันฉันหาบขึ้นมาหาบขึ้นมาแต่บอลมันไกลมากองไว้บอลเดียวเจ้าหน่อยก็สิเก็บขึ้นรถเดี๋ยวไปไปค้นเข่าก่อนขนมาแต่ไกลๆเดีวมากองโฮ่โฮ่ไว้ เราก็จะเก็บขึ้นรถไทที่เดียวถ้าหาบถ่าคนกเ็เมย <า S 1> เอารถไทลงม, <า S 2> <อ>มาเอาอย่างไปขวนอยู่ไกลเอารถลงมาหอดให้นะแต่ว่าลงมาหอดพ่ได้ว่าเข่าที่ตัดมันนี่มันตันทางมันขวางทางก็เลยโจทดไว้ไกลเต๋อก็ลงมาเก็บเอาเก็บเอาที่มัดไว้เมื่อวานนี่น้ำตากไว้มันแหง แล้วก็สิลงไปเอายู่ไกลๆคนขึ้นไปใส่รถคนไปใส่รถบาทเดียวเดี๋ยสิเก็บข่าขนเข่าไปโฮมกันไว้แล้วก็สิเก็บึืนเลี้ยงใส่รถไทยแล้วก็ขับผืนไปไว้บ้านนี้คนขึ้นมาโฮมกันโฮมกันไว้เอ่อไว้เดยสิคนขึ้นรถมื่อนี้มีพี่น้องมาซอยมีเอื้ยเรามาเก็บข่าซอยมาขนเข่าซอยหน้าผ่นแล้วหน้าผ่นแล้ว่นมาขนข่าซอยเดี๋ยวคนขึ้นเต็มรถเดยสิคีสิเอาเมื่อสิเมื่อไว้ เอ้เปวนมือไปเลยมือมือเหื่อยมาช่วยคนเข่ามานี่นาิ่นแล้วิ่นเห็ดไวเลยด่นพิ่นเห็ดไวมานี่สามคนสี่คนคนซอยกันเยสิข้นเลี้ยงเข่ากัน้องหป้หนาจักจังหน้าหุ่นเข้ม

เ,เราใส่เยอะหน่อยหอแเพวเรพอแล้วไม่จิบขึนไม่ได้ตอ,อ <c oughs> นนี้ก็หย่นอนล่ค่ะอย้่างาบดูบ่พี่น้อนี่แม่มาจีบรถน นี้กมางามเด้อทได้ทิ้รถไทยวันวเราไม่เข้าเา ขับขืนมาฮอดเลยสิมากองไ,วไหวไหมก็ได้เข่าหน่อยนึงขับขืนมาฮอดเทียงแล้วพี่น้องจากคนข้นมาฮอลหวกอสิมาคนล้งไหวม<อ>ันเนเบ็ดเลยเนื้อทุกขนทุก<อ>คนขับรถขึ้นมาฮอดเลยเกือบบอเลอดบอคอยครับจกักเถื่อก็แต่เกิดมาหากครับรถไต่ข้างท้อนอิดบอเป็นก็ต้องล้องเผ็ดทุกอย่างเผ็ดเองทุกอย่าง กำลังขนเขาเดี๋ยวเอาซัมเนียกวนกพี่น้องคลิปนี่เนาะคลิปหนาพอกันไหมเด้อเอาซัมเนียกวนสบายดีเด้อบทุกคน